เชียงรายนะครับจิตอาสากองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดในพระองค์ได้มีการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ พันโทอนุพงศ์สมบูรณ์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดในพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาและกำลังพลของหน่วยพร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยและส่วนราชการในพื้นที่เข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในขณะนี้นะครับฝนยังตกหนักน้ำป่ายังหลากจากถ้ำขุนน้ำนางนอนพื้นที่หมู่บ้านเมืองแดงใต้บ้านน้ำจำและบ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
โดยทางหน่วยค่ะได้ติดตามสถานการณ์น้ำและเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องและจะดำเนินการจนกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ
ส่วนทางด้านพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดก็ได้จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือครอบครัวเจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนาที่อยู่ติดกับบริเวณตลาดสายลมจอยนะครับซึ่งเป็นจุดวิกฤตและประชาชนในชุมชนใกล้เคียงพร้อมทั้งจัดกำลังพลไปชี้จุดส่งอาหารและน้ำทางเฮลิคอปเตอร์ให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ต้องการความช่วยเหลือที่ยังเข้าไม่ถึงอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือจากทางหน่วยทหารในพื้นที่